Just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
ดูหน้าก็รู้ว่าเป็นลูกครึ่ง ครึ่งวันแดกครึ่งวันนอน งง
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจ